วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำในคลองเต็มตลิ่งพวกเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกะทงสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดเดือนพฤศจิกากับวันจันทร์เนาะจ้าสาวโรงงานทุกคนมื้อนี้ก็สิพากันเลิกงานห้าโมงแลงไปหาลอยกะทงกันสันตัวงานมาห้าโมงแลงโสระยาก็สิหาแวะเอากับข้าวอยู่โรงอาหารซะก่อนกลับมาฮอดห้องฮอดหอคุณชายเพิ่นก็ฟ้าวอาบน้ำเลยว่าสิตั้งใจมาแต่เว็นแหน่จักหน่อยเพราะว่าสิออกมาซื้อข้าวปุ้นนำแน่นั่นล่ะเลยตั้งใจออกมาไวแหน่จักหน่อยเพราะว่าตลาดแถวนี้เขาเก็บเร็วเด้พี่น้องเบิ่งห้าโมงกว่าเขาก็เริ่มเก็บกันละแหมตลาดแลงแถวนี้เขาตั้งขายตั้งแต่บ่ายสามบ่ายสี่โมงแลงพุ่นล่ะออกมาค่ำกว่านี้บ่ได้กินแท้ๆข้าวปุ้นนี่นะข้าวปุ้นแล้วเรียบร้อยโสระยาก็สิไปหาเลาะซีเจซะก่อนมื้อนี้โสระยาก็ตั้งใจว่าสิมาหาซื้อนมไว้ถ้าบำรุงเบบีเฮาแหน่จักหน่อยหั่นล่ะพอเข้ามาข้างในคุณชายเพิ่นก็เฮ็ดหน้าที่ของเพิ่นอย่างดีเลยเด้ฟ้าวย่างไปหยิบตะกร้าอย่างไวละจ้าพี่น้องนมสิได้ในมื้อนี้ก็สิเป็นนมรสจืดโสระยานึกขึ้นได้ว่าเซรั่มเจ้าของหมดก็สิจัดไปก่อนจักซองหนึ่งของตามที่ต้องการแล้วเรียบร้อยก็สิไปหาคิดเงินสันตัว
พวก สวัส ตรง เลิก พอก เพราะ ก็เพราะ ก็ ถ้าออก ได้นะ มื้อ ไป ก็สิ นี่ เอา ได้ ก่อน
สิไปหน้ามาหลังเลิกงานมาห้าโมงแลงอีหยังก็บ่ทันละตกถึงท้องอยู่แหมหิวแหน่ล่ะจักหน่อยก็สิขอเติมพลังด้วยนมสักกล่องหนึ่งสิกลับมาอีกแล้วเนาะจ้าพี่น้องมหกรรมการกินนมจืด
ก็สิ ก็สิ เพราะว่า
ปกติส่วนใหญ่โสระยาก็สิกินนมหวานนมช็อกโกแลตหรือว่านมเปรี้ยวบ่มีเบบีนี่บ่ได้กินดอกนมจืดนั่นน่ะสิบ่มักปานใดเนาะจ้าพี่น้องพลังแล้วเรียบร้อยตอนนี้มันก็เริ่มมืดเริ่มค่ำแล้วโสระยากับคุณชายก็สิไปหาลอยกะทงเด้บัดทีนี้ลอยกะทงนี่เพิ่นก็สิจัดในวัดโสระยาเฮ็ดงานมาห้าปีก็มาลอยอยู่นี่ล่ะทุกปีเลยว่าในละแวกที่โสระยาอยู่ก็มีวัดนี่ล่ะที่เพิ่นจัดใหญ่กว่าหมู่ของขายหลายเนาะอยากแนวกินนี่บ่อึดก็สิบ่แม่นมีแต่ของขายเด้ก็สิมีฮอดรำวงเด็กน้อยมีการเต้นแล้วก็ประกวดนางนพมาศทงนี่โสระยาก็อุดหนุนกับคนที่เฮ็ดงานในกันหั้นล่ะพี่น้องราคาก็บ่แพงปานใดแถมยังตาฮักอีกต่างหากกระทงที่ให้อาหารปลาได้พร้อมน้องเบิ่งขนาดว่าหกโมงกว่าสิทุ่มหนึ่งคนก็ยังเริ่มหลายแล้วขนาดว่ามาแต่เว้นเด้นี่สิไปลอยกะทงคุณชายเพิ่นก็สิเอาธูปเอาเทียนไปจุดซะก่อนแหละเนาะกับคุณชายนี่ก็ลอยกะทงมาในกันเจ็ดปีละเด้สิอยู่ลอยในกันไปจนแก่เฒ่าพู้นล่ะจ้าพี่น้องกระทงในมื้อนี้ก็สิขอขมาเจ้าแม่คงคาได้บ่ดีก็ขอให้มันลอยไปกับน้ำแต่สิ่งดีๆกลับมาที่โตเฮากระทงจั่งซี้นี่คิดพ้อเจ้าของตอนน้อยๆแม่เพิ่นพาไปลอยอยู่คลองชลประทานว่าลอยกะทงยามใดพากันตื่นเต้นยามนั้นเด้
ถ้าบ่ ก็สิ เติม งานลอย โซ เพราะว่า มี มื้อนี้ เด็ก กะ เป็น พี่ ข ก่อน โซระยะ ก็สิ ลอย อัน ให้ ลอย ที่ ถ้าว่า เพราะว่า
สิได้พากันเฮ็ดกระทงหั้นน้อกระทงแล้วเรียบร้อยโสระยากับคุณชายก็สิมาหาแนวอยากแนวกินตัวบัดทีนี้อันดับแรกเฮาก็สิมาหาเลือกซื้อไส้อั่วซะก่อนไส้อั่วนี่ก็ไม้ละสิบห้าบาทเด้อจ้าโสระยาก็จัดมาสองไม้แล้วก็หนังไก่ถุงหนึ่งเบ็ดเสร็จแล้วก็ห้าสิบห้าบาทสองอย่างนี่ก็เป็นแนวกินของคุณชายเด้แนวกินของโสระยาอันนี้เลยจ้าชิ้นยำฟรีไม้ละห้าบาทโสระยาก็จัดมาเลยหกไม้ในราคาสามสิบบาทลูกชิ้นนี่เพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดอิหยังยุ่งยากเด้พี่น้อง
ลอย อำ ใส่ โซระ รวม สอง นี่ ลูก โซ ยำ
เพิ่นก็ปรุงน้ำปรุงเครื่องมาแล้วเรียบร้อยราดๆแล้วก็เอาผักลวกใส่จักหน่อยขยำขยำแล้วก็แล้วกินก็ได้แล้วเรียบร้อยคุณชายเพิ่นว่าเพิ่นสิไปหาตักไข่ตักไข่นี่คุณชายเพิ่นก็สิมาตักของเพิ่นซุปีเลยเด้เดี๋ยวก่อนก่อนสิไปตักไข่ก็สิขอซิมยำลูกชิ้นซะก่อนสิขอรีวิวตามจริงได้เลยจ้ารสชาติก็สิบ่ปานใดหากแต่ว่าก็พอกินได้อยู่
แนว เด กะสิ รส
มารอลุ้นเบิ่งคุณชายเพิ่นสิตักไข่ตักไข่แต่ละหน่วยนี่ก็หน่วยละยี่สิบบาทเด้พี่น้องชายเพิ่นก็สิตักสองไข่เบิ่งคือจั่งได้แต่ตองสามแท้สรุปว่ารางวัลที่ได้ก็ได้ตะหลิวกับสไลด์เด้อจ้าพี่น้อง
คุณ ผล
พอกลับมาฮอดห้องฮอดหอโสรยาก็ฟ้าวแล่นเข้าครัวเลยจ้าตำบักพริกใส่ชูรสให้มันแหลกละเอียดก็สิเทน้ำปลาแดกลงไปตามด้วยน้ำบักนาวจักหน่วยหนึ่งแล้วก็ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปนำทำการยั่วยั่วยั่วโคเล่มันเข้ากันพู้นล่ะตำไปนำก็สิคุยกับแม่ไปนำนี่ก็วันเกิดเพิ่นนั่นล่ะโสรยาก็เลยโทรไปอวยพรเพิ่นแหน่จักหน่อยเรียวๆเลยเด้พี่น้องเบิ่งเพิ่นแกะฮอดหูดังโซ
กะสิ กะสิ มื้อนี้ แบบ
เอฟ ซีตอนนี้ตำบักแตงเฮามันไปฮอดไสล่ะสิตามภาพเลยเด้อจ้าพี่น้องโสรยาก็สิเสนอเมนูตำซั่วแตง
เอา กะสิ นี่